ให้นายพลตำรวจร่างกฎหมายปฏิรูปตำรวจ สุดท้ายได้ปฏิลวง ถ่วงเวลาขัดรัฐธรรมนูญ พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรได้กล่าวไว้ในคอลัมน์เสียงประชาชนปฏิรูปตำรวจหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ว่า ปัญหาความเน่าเฟะในวงการตำรวจที่สร้างความเดือดร้อนทั้งต่อตำรวจชั้นผู้น้อยและประชาชน โดยเฉพาะคนยากจนเป็นการทำร้ายและทำลายสังคมไทยในหลายรูปแบบอย่างย่อยยับมาอย่างยาวนาน เพียงแต่ได้ปรากฏเป็นข่าวเน่าเหม็นขึ้นมาเป็นระยะระยะ ถี่ๆที่เห็นกันในขณะนี้ ก็เนื่องจากได้มีการตรวจสอบจากองค์กรอื่นหลายฝ่ายอย่างจริงจังมากขึ้นเป็นสำคัญ ปัญหาเริ่มตั้งแต่ตำรวจผู้ใหญ่ชั้นนายพล รู้เห็นเป็นใจให้มีการเปิดบ่อนการพนันและตู้ม้าล่าเงินเด็กและคนยากจน เพื่อไปส่งสวยสินบนให้ตนขึ้นทั่วบ้านทั่วเมือง ในขณะที่ปากก็ทั้งพูดและโฆษณาว่าตนเป็นคนรักเด็กและขยันจัดกิจกรรมงานวันเด็ก และเทศกาลต่างๆสารพัด แจกของขวัญของกำนันที่รีดมาจากพวกธุรกิจสีเทาเจ้าประจำแทบทุกปี เฉพาะตู้ม้าที่ตั้งวางไว้ในที่ต่างๆเพื่อล่าค่าอาหารเด็กมานานหลายปี ประมาณกันว่าทั่วไทยไม่น่าจะน้อยกว่า 2-3 หมื่นตู้ แต่หลังจากสถานการณ์โควิดรอบ 2 ทำให้ถูกฝ่ายสาธารณสุขชี้หน้าว่า บ่อนพนันหลายแห่งคือตัวการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด ที่ส่งผลทำให้รัฐบาลต้องปิดเมืองและกิจการหลายประเภท เศรษฐกิจของประเทศต้องทรุดตัวย่ำแย่ไปอีกยาวชาวบ้านด่าทั้งผู้นำตำรวจและตัวนายกกันระงม และจะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเริ่มตื่นจากภวังค์ หลังเกิดอาการงุนงงมานานแสนนานด้วยคำเท็จสารพัดของตำรวจผู้ใหญ่หลายระดับ คำเท็จเหล่านี้ก็เช่นตัวชี้วัดการทำงานของตำรวจทุกหน่วยบรรลุเป้าทุกมิติ ตำรวจไทยมีปัญหาเงินเดือนน้อยแก้ยาก เครื่องมือและงบประมาณขาด บางแห่งจึงจำเป็นต้องปล่อยให้มีบ่อนอบายมุข เพื่อให้ตำรวจชั้นผู้น้อยหาเงินมาทำงานราชการ แต่เมื่อเริ่มหายงงแล้ว นายกจึงได้เริ่มสั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินการกวาดล้างปัญหาแหล่งอบายมุขต่างๆอย่างจริงจัง โดยดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการสั่งให้ผู้บังคับการและผู้บัญชาการตำรวจ เป็นผู้รับผิดชอบไปปฏิบัติราชการในสุสานตำรวจหรือที่เรียกว่าสปก.ต่างๆส่งผลทำให้ปัจจุบันบ่อนการพนันทั้งออฟไลน์และออนไลน์ส่งสัญญาณปิดเทอมใหญ่กันเป็นแถวในขณะนี้ แม้กระทั่งหวยปิงปองและจับยี่กี ที่เคยมีอยู่เกลื่อนกลาดตามตรอกซอกซอยโดยเฉพาะย่านฝั่งธนบุรีก็ยังไม่มีโต๊ะและกระดานให้เห็นเช่นเดิม ก็ไหนใครว่าการเล่นพนันเป็นนิสัยสันดานดั้งเดิมของคนไทย ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนก็แก้ไม่ได้ไม่ใช่หรือ และเหตุใดในช่วงนี้จึงหายวับไปได้ในเวลาชั่วข้ามคืนเท่านั้น ความเน่าเหม็นสุดอับอายก็ในกรณีที่มีผู้กำกับหัวหน้าสถานีจังหวัดนครราชสีมา พร้อมพวกตำรวจอีก 5-6 คน ปล่อยให้รถขนตู้ม้า 4 คัน รวมกว่า 416 ตู้ ที่รวมจากพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 2 เดินทางออกไปจากปั๊มน้ำมันใหญ่ในจังหวัด โดยมีตำรวจคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผู้ใด ได้รับมอบหมายโดยคำสั่งจากใคร ให้ขับรถนำขบวนพาสิ่งผิดกฎหมายจำนวนมากเหล่านี้ ไปแอบซ่อนไว้ในโกดังลับที่จังหวัดขอนแก่น ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนประจำเขตอีกคนก็ไม่น้อยหน้า หลังจากไปรับตำแหน่งใหม่ได้ไม่กี่วัน ก็เรียกประชุมประจำเดือน ผู้บังคับกองร้อยและผู้กำกับ ขอส่วยรายเดือนหน่วยละ 10,000 ถึง 50,000 บาท เพื่อให้ทัดเทียมหน่วยอื่นบ้าง ในวงการตำรวจภูธรและนครบาลเขาทราบซึ้งปัญหานี้มานานแล้ว ต่างเรียกการประชุมประจำเดือนของหน่วยตำรวจหลายแห่งว่าประชุมรอซอง ขอย้ำอีกครั้งว่า เหตุผลหนึ่งซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผบ.ทบ.สั่งกำลังทหารเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลขณะนั้นเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 นอกจากบอกว่าเพื่อหยุดยั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้น และทำให้การบริหารแผ่นดินสามารถเดินต่อไปได้ ก็ยังบอกอีกว่าจะปฏิรูปประเทศในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องตำรวจที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ เริ่มตั้งแต่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ให้มีการจัดตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ขึ้นดำเนินการ สุดท้าย ศาสตราจารย์ดร.เทียนฉายกีรนันท์ในฐานะประธานสปช.ได้จัดทำรายงานการปฏิรูปตำรวจเมื่อประมาณต้นเดือนตุลาคม 2558 เสนอให้นายกรัฐมนตรีสั่งการ โดยมีสาระสำคัญให้โอนตำรวจเฉพาะทาง 12 หน่วย ได้แก่ตำรวจทางหลวง ตำรวจจราจร ตำรวจน้ำ ตำรวจป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ ตำรวจคุ้มครองผู้บริโภค ตำรวจเศรษฐกิจ ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และตำรวจรถไฟ ไปให้กระทรวงทบวงกรมที่รับผิดชอบ ทำให้ตำรวจบางส่วนเป็นระบบพลเรือน ไม่มียศแบบทหาร กระจายไปทำหน้าที่ในทุกหน่วยงานภายใต้การบังคับบัญชาของหัวหน้าหน่วยนั้น ตามหลักสากลเช่นเดียวกันกับประเทศที่เจริญทั่วโลก ประหยัดงบประมาณในการบริหารและการอบรม รวมทั้งลดสายการบังคับบัญชา เป็นตำรวจผู้รักษากฎหมาย ไม่ต้องไปฝึกกระโดดร่มอะไรโดยไม่จำเป็น เสียทั้งงบประมาณและเวลา รวมทั้งตำรวจไม่มียศก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า นายกรัฐมนตรีก็ได้รีบนำรายงานนั้นเข้าครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบแทบจะในวันรุ่งขึ้นทันที และต่อมาเลขาธิการครม.ก็ได้มีหนังสือด่วนที่สุด ส่งให้ผบ.ตร.รวมทั้งกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการ กำชับไว้ให้รายงานผลความคืบหน้าโดยเร็ว แต่จนกระทั่งบัดนี้เวลาผ่านมากว่า 5 ปี ก็ยังไม่มีใครได้ยินความเคลื่อนไหวของหน่วยตำรวจในการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีนั้นกันแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม การปฏิรูปตำรวจ ก็จำเป็นต้องเกิดขึ้นตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ให้ทำเป็นกฎหมายเสร็จภายใน 1 ปี เงื่อนไขที่สำคัญก็คือการแต่งตั้งและโยกย้ายตำรวจทุกตำแหน่งต้องคำนึงถึงอาวุโส ปรากฏความอยู่ในมาตรา 258 ข้ององู การปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรมวงเล็บ 4 ดังนี้ ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับหน้าที่อำนาจและภารกิจของตำรวจให้เหมาะสม และแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพ มีหลักประกันว่าข้าราชการตำรวจจะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม ได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งและโยกย้าย และการพิจารณาบำเหน็จความชอบตามระบบคุณธรรมที่ชัดเจน ซึ่งในการพิจารณาแต่งตั้งและโยกย้าย ต้องคำนึงถึงอาวุโส และความรู้ความสามารถประกอบกัน เพื่อให้ข้าราชการตำรวจสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีอิสระ ไม่ตกอยู่ภายใต้อานัตของบุคคลใด มีประสิทธิภาพและภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตน อันที่จริงร่างพระราชบัญญัติตำรวจฉบับมีชัยตามรัฐธรรมนูญนี้ ก็ยังไม่ถือว่าได้มีการปฏิรูปให้สอดคล้องกับหลักสากลที่ตำรวจทั่วโลกล้วนถูกจัดเป็นหน่วยงานสังกัดจังหวัดด้วยกันทั้งสิ้น แต่แค่ร่างฉบับมีชัย ก็ยังทำให้พวกนายพลตำรวจผู้ใหญ่รับไม่ได้ คัดค้านกันให้มั่วไปในแทบทุกเรื่อง ซึ่งยังได้จัดทำร่างฉบับใหม่ขึ้นมาอย่างเงียบๆ เสนอต่อนายกรัฐมนตรี โดยที่ได้ตัดสาระสำคัญของการปฏิรูปฉบับมีชัยออกไปแทบหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการยุติบทบาทตำรวจรับใช้นายพลตำรวจผู้ใหญ่ไปจนตาย การแบ่งสถานีระดับผู้กำกับที่กำหนดไว้ 3 ระดับ ก็เปลี่ยนเป็น 2 ระดับ เพื่อที่ตำรวจในเครือข่ายอุปถัมภ์และลูกหลานนายพล จะได้มีเส้นทางเติบโตเอาเปรียบเพื่อนที่สั้นลง การแยกสายงานสอบสวนให้เป็นอิสระจากหัวหน้าสถานีก็หายไป ยังคงรวมกันให้ไว้อยู่ใต้อำนาจของตำรวจฝ่ายป้องกันอาชญากรรม เพื่อให้พนักงานสอบสวนทุกคนอยู่ในสภาพคล้ายทาสสอบสวน จะได้สั่งซ้ายหันขวาหัน ให้ทำสำนวนกันได้ดั่งใจเช่นเดิม ถือเป็นการปฏิรูปตำรวจที่แท้จริงหรือไม่ ซึ่งถ้าทั้งสองสภาเห็นชอบให้ผ่านไปทั้งในวาระแรกวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ และที่จะเดินในวาระต่อไป ก็จะได้แค่ปฏิลวง เป็นทั้งการถ่วงเวลาและค่าตัดตอนร่างกฎหมายปฏิรูปตำรวจฉบับมีชัยตามรัฐธรรมนูญด้วย ท่านสามารถติดตามข่าวสารจากทีมงานข่าวตื้น ได้ที่ช่องทาง Facebook สืบจากข่าว และช่องทาง YouTube SV Channel ข่าวสารที่ท่านกำลังติดตาม จะไม่พลาดอีกต่อไป